จะเริ่มเทคนิคกันยังไงครับอาจารย์
ครับเราจะเริ่มต้นด้วย Canon G10 หรือ G10 นะครับ
ค่ะ
ความละเอียดถึง 14.7 ล้านพิกเซล
อืม
มีจอ 3 นิ้วนี่มีระบบ manual แบบมือโปรใช้เลยนะครับแต่กล้อง
อืม
อืม
เล็กแล้วก็มีซูมถึง 5 เท่า
ซูม5เท่า
แล้วก็มีระบบ IS นะครับ
ป้องกันการสั่นไหว
ใช่ถ่ายในที่มืดเนี่ยมันก็ช่วยเราได้ทำให้ภาพไม่สั่นไหว
อ๋อ
นะครับทีนี้เวลาเรามาถ่ายในถ้ำเนี่ยแสงมืด
ค่ะ
ใช่ครับแสงน้อยมาก
นะแสงมืดอันดับแรกเนี่ยนะครับ ทั่วๆไปเวลาเปิด auto ปั๊บกล้องมันก็จะ
เปิดแฟลช
ใช้แฟลชปุ๊บตบเลย
อืม ค่ะ
อืม
พอแฟลชตบปั๊บ ถ้ำก็ไม่สวย
ใช
ใช่ครับ
่ใช่
ใช่ไหมฮะ
ใช่
ก็จะเห็นแบบข้างหลังมืดๆแล้วก็เห็นแต่หินอยู่ก้อนหนึ่ง
ใช
นิดหนึ่ง
นะครั่บแล้วก็ไม่เป็นธรรมชาติ
ใช่
ค่ะ
ไม่มี
ครับ
ไม่เห็นสีจริงๆอืม
มิติไม่มีอะไรเลย ถูกไหมฮะอันนี้คือปัจจัยหลักเพราะฉะนั้นอันดับแรกคือต้องปิดแฟลชซะก่อน
ค่ะ
นะเดี๋ยวเราเปิด
อืม
on ก่อนเสร็จแล้วเราไปปิดแฟลชนะครับแฟลชคือ
จ้ะ
วงแหวนใช่ไหมเป็นรูปแฟลชนะ ปกติเรา auto เราปิดเสียไป off เสีย
เป็นปิด อ่า ออฟ
ออฟ
นะครับ off
อ่า
ครับ
เสียโอเคละที่ off เสียทีนี้ประเด็นคือว่าอ้าวงั้นภาพแสงไม่พอมันก็ไหวดิ
ใช่ครับ
ไหวปั๊บเรามาปรับที่ระบบ ISO ครับ
ออมา
ISO ก็คือระบบความไวแสงนะครับปกติเป็น
ปรับที่ตัว ISO ครับ
auto เราเลื่อนไปเลยอย่างกล้องตัวนี้เราเลื่อนไปที่ 1,600 เลยครับ
อืม
นะ 1,600 สูงสุดของกล้อง
สูงสุดเลยนะครับ 1,600
นะครับ
ค่ะ
เพื่อช่วย
ปรับความไวแสงให้เร็วขึ้น
เร็วขึ้นนะอันดับทีนี้พอเร็วขึ้นปั๊บนี่นะครับ กล้องก็พร้อมที่จะถ่ายละทีนี้เรื่องสีสันอีกอย่างหนึ่งปกติเนี่ยไอ้ white balance
ครับ
หรือการสมดุลแสงขาวเนี่ยนะมันเป็น auto นะครับเป็น auto เดี๋ยวผมกดฟังก์ชันเซตนะครับตรงนี้ปึ๊บ
ครับ
ค่ะ
นะฮะ ตรงสมดุลแสงขาวนี่ตรงนี้นะครับ
ไปที่ออโต
เป็น auto ปกติจะ
ไปที่ auto
้
เป็น auto อยู่นะครับ
ครับ
เราจะเลื่อนไปที่ cloudy
cloudy
เป็นรูปเมฆ
ค่ะ
อ๋อเหมือนกับมีอารมณ์เมฆๆหมอกๆหน่อย
นะครับ หรือ บางกล้องเนี่ยครับก็จะมีรูปของเขาเรียกว่า shade shade ก็คือใต้ร่มเงา
อื
ครับ
ม
นะก็ใช้ได้นะครับ white balance อันนั้นก็ใช้ได้
ก็ใช้ได้เหมือนกัน ใช้ cloudy ก็ได้ใช้เฉดก็ได้
มันจะ ทำให้ขับสีของเหลืองเนี่ยออกมาเยอะกว่า
อ๋อ
นะครับแล้วทำให้ดูเป็นธรรมชาติเหมือนกับอยู่ในถ้ำมากกว่าปกติ
ครับ
นะเดี๋ยว
เดี๋ยว
จบอันนี้แล้วเราลองไปถ่ายดู
ลองปรับ ครับ
อ๋อแค่นี้เอง
ครับแค่นี้เองครับ
แค่นี้เองง่ายนิดเดียว
ครับ 1ปิดแฟลช
ปิดแฟลช
ปิดแฟลช
2ตั้ง ISO
สูง
สูงสุด
สูง
สุดเลย 1,600
ตัวนี้
ค่ะ
ครับ
1,600 3เปลี่ยน white balance เป็น
เป็น cloudy
ข่าวดี
cloudy
หรือว่าเฉดก็ได้
หรือเฉดก็ได้
โอเค
เก็บเป็นภาพแห่งความทรงจำทุกครั้งที่เราเดินทางท่องเที่ยวไป เรียนรู้เคล็ดลับเทคนิคถ่ายภาพอันหลากหลาย บันทึกทุกภาพด้วยหัวใจ ความสุขที่ต้องลองโอ้โห Photo Story